เรา ไม่อาจจะรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ปีหกหก ที่จัดโดยท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้เราไม่เห็นชอบครับ เราต้องการให้ตกไปเลยการแก้ไขในชั้นกรรมาธิการไม่ได้เกิดประโยชน์ครับ ไม่ได้แก้วิกฤตที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนในชั้นกรรมาธิการแล้วมาแก้วิกฤตแก้ปัญหาที่ผมพูดไปได้ทำไม่ได้ครับท่านประธานครับสองปีที่ผ่านมาปีหกห้าปีหกสี่ ปีหกสาม หลังจากที่เราใช้งบรัฐธรรมนูญปีหกสิบงบแปรยติที่ภาษาเรียกทั่วไปนี่แหละครับ มีข้อจำกัดมาก ในการจัดสรรปรับลดก็ยากทุกฝ่าย กีดกันขวางกั้นไม่หมดตัวอย่างในปีหกห้าท่านประธานครับไม่มีที่ใช้ก็ต้องไปวางที่งบกลางก็เหมือนไปส่งเสริมให้ท่านนายกใช้ ท่านอย่าบอกว่าท่านใช้ตามอำเภอใจนะครับ ผมอภิปรายไว้แล้ว ว่าใช้ต้องมีหลักมีเกณฑ์ตามวัตถุประสงค์ที่เราให้ไปแก้ปัญหาโควิด นี่คือสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากรัฐบาลที่หมดสภาพ มีแต่ทางตันในการจัดงบประมาณ จัดงบแบบสิ้นหวัง ส่อโกง ส่อเอาไปเอื้อประโยชน์ เราจึงรับงบประมาณฉบับนี้ไม่ได้ให้มันตกไปพร้อมกับรัฐบาลเราจะได้เปลี่ยนรัฐบาลกันใหม่ พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข สรุปสุดท้ายนะครับถ้างบประมาณฉบับนี้ไม่ผ่านชั้นรับหลักการ ท่านจะเป็นผู้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนท่านไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ ไม่เชื่อ ท่านลองทำดู พี่น้องประชาชนจะบอกว่าขอบคุณท่านนายกยังมีกระจิตกระใจคืนความสุขให้เราบ้างหลังจากที่เราชอกช้ำมาแปดปี รีบทำเถอะครับ สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลที่เคารพครับ หรือสมาชิกที่เป็นกลางอยู่ขณะนี้นะถ้าได้ฟังคำอภิปรายของผมโปรดมาช่วยกันครับ ในการที่จะลงมติไม่รับร่างพระราชงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกหกเพื่อสร้างโอกาสสร้างอนาคตสร้างความหวังให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราในต่อไปครับ
ผมตั้งเอามาแล้วแล้วใครตัด แล้วเมื่อกี้ท่านบอกว่าตัดแล้วเอาไปใช้งบกลางงบกลางผมไม่ได้สั่งใช้เองได้ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เราต้องเสนอโครงการเข้ามาในคอรอมอแล้วโครงการดังกล่าวนั้นก็ไปทำให้ก็ต้องปรับไปใช้กับโครงการที่ไม่ได้รับงบประมาณโครงการอื่นๆที่รออยู่เพราะทุกปีเนี่ยเวลาเสนองบประมาณเข้ามาเนี่ยถึงแม้เรามีงบประมาณตั้งไว้สามหมื่น สามล้านล้านก็ตามเสนอมาเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสนอมาห้าแสนกว่าล้านกว่าจะปรับลดลงมาได้เนี่ย ก็ต้องให้สอดคล้องความต้องการของประชาชนในพื้นที่เขาไม่ใช่วันนี้จะให้ใครก็ให้ไม่เหมือนสมัยก่อนบางคนท่านพูดมาผมก็พูดไป นะได้มีการประกาศไว้ว่าถ้าไม่เลือกก็ไม่ให้ ไปดูที่แผนงานโครงการของเราเนี่ยลงทุกพื้นที่ทุกจังหวัดหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสองข้อที่ผมอยากจะเรียนนะครับ ในเรื่องของการ ส่อโกงต่างๆก็ไปพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมไปนะถ้ามีหลักฐานก็ฟ้องร้องกันไปนะครับก็กรุณาย้อนกลับไปดูด้วยว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการยุติธรรมมีติดคุกหนีคดีหรือไม่ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ